นี้นั่นก็คือคุณต้องให้อภัยค่ะ ให้อภัยกับทุกคนที่กำลังติดค้างอยู่ หนึ่ง ให้อภัยทุกคนที่คุณติดค้างอยู่ ตอนนี้มันมีเรื่องที่ติดค้างอยู่ภายในใจของคุณ ที่คุณไม่สามารถปลดล็อกได้ ถ้าอยากปลดล็อกเข้าคอร์สนะคะ <laughs> คุณต้องให้อภัยผู้คนก่อนนะคะ แล้วจึงกลับมาให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้คนนะคะ ยอมศิโรราบ ไว้วางใจในพระเจ้า ไว้วางใจในพระองค์ ไว้วางใจในพ่อของเรา เรื่องหนักๆนะคะ ให้พ่อทำ เราเป็นมนุษย์นะคะ เราทำไม่ไหวหรอกค่ะ เราทำไม่ไหว บางเรื่องเราไม่สามารถจัดการได้ เช่น กู้แบงค์ไม่ผ่าน คุณกู้แบงค์ไม่ผ่าน ขายบ้านไม่ได้ คุณต้องการเงินเนี่ย เพราะคุณจะย้าย แล้วคุณก็ย้ายไม่ได้สักที ไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง ขณะที่เวลายืดยาวไปขายไม่ได้สักที สุดท้ายค่ะ พระองค์ยื่นข้อเสนอให้คุณมีแผนการที่ดีให้คุณเสมอ สุดท้ายในเมืองนู้นมีเหตุอันตรายเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ที่ของคุณ เก็ตไหมคะ หรือบางคนซื้อบ้าน เจ้าของไม่ขายให้ หรือยังไม่มีทีท่าว่าจะขาย เพราะคุณมีของขวัญชิ้นพิเศษรออยู่ มีบ้านที่คู่ควรกับคุณรออยู่ แต่คุณต้องเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ยังไงล่ะ อย่าไปเลือกเอง อย่าไปคิดเอง อย่าไปคิดว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันกำลังเกิดสิ่งแย่ๆ อย่าไปคิดว่ามันกำลัง โอ้โห ฉันไม่มีใครช่วยเหลือ ฉันโชคไม่ดีเลย ไว้วางใจในพระองค์ โอเคไหมคะ พระองค์ทรงมีแผนการที่ดี ขณะที่คุณกำลังเจ็บปวด แต่พระองค์มีแผนการที่ดีรอคุณแล้ว ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ความเจ็บปวดครั้งนี้หาให้เจอว่าเราจะต้องวิ่งออกมาต่อสู้ยังไง แต่ไม่ใช่ดิ้นพลาด ไม่ได้วิ่งไล่ล่า ไม่ได้วิ่งไล่ล่า แต่จงนิ่งแล้วลองทำบางสิ่งบางอย่าง แสดงบางสิ่งบางอย่างให้โลกออกไป แล้วมามีผลลัพธ์ให้พระองค์ มีผลลัพธ์เป็นแสงสว่างให้พระองค์ เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน พูดสิ่งที่ดีงาม สร้างสิ่งที่ดีงาม มีฝีมือ ศักยภาพ สิ่งที่เรารักสุดจิตสุดใจที่มันเป็นเราอะ แค่หยิบจับเราก็มองเห็นทะลุปลุกโปร่งแล้วว่ามันคือสิ่งนี้ แต่เราไม่ไว้ ไม่ไว้วางใจในตัวเองว่าเรามีของดี แต่เราเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับเจ้านาย แลกกับเงินเดือนไม่กี่บาท แลกกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แค่มันได้เดือนชนเดือน แต่ศักยภาพที่เรามีอยู่อะ เราไม่แลก เราไม่เลือก เราไม่ทำ เพราะเราไว้วางใจตัวเองน้อย แต่เราดันไปไว้วางใจในคนอื่น สุดท้ายเดือนชนเดือน ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้มันตันละ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันดิ้นมานานละ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจตุ๊กตา แล้วก็ไว้วางใจในตุ๊กตา ขอบคุณนักเรียนทุกคนในกลุ่มนะคะ คอร์สระเบิดตัวตนที่แท้จริงนะคะ ตอนนี้จะ สี่ร้อย คนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กตาเองเนี่ยไม่ใช้พลังงานของตัวเองเลย งานของตุ๊กตาโคตรน้อยอะ เบามาก ทุก มันอิสระมาก แค่คุยกับนักเรียนนะคะ แค่คุยแล้วให้พระองค์นำทาง ตุ๊กตาให้พระเจ้านำทางตลอด แค่พูดไม่กี่คำแต่ใช้พลังงานพระองค์ค่ะ เข้าไปเข้าไป ฉันมีหน้าที่พิมพ์ แล้วก็มีหน้าที่ส่งเสียง แล้วเชื่อม เชื่อมพลังงานกับพระองค์ เชื่อมพลังงานค่ะ พระองค์สถิตส่งไปส่งไป ปลดล็อกค่ะ ร้องไห้หนักมากเจอตัวเองค่ะ เจอศักยภาพตัวเองอะ ไปเจอตัวตนที่แท้จริงของเขาเองค่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำแล้วเอามาแชร์ให้ทุกคนฟัง มันคือไว้วางใจในพระองค์ไม่ต้องทำอะไร อย่าเยอะ เยอะมาเยอะแล้ว เยอะมามากแล้ว ตุ๊กตาฉายาเยอะ เยอะจริงๆ ดีสถานเดียว ชีวิตคุณสูงขึ้นสถานเดียว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอพระเจ้าอวยพรคุณ ขอแค่คุณระลึกถึงพระองค์ นึกถึงพ่อของเรา คุณได้เจอแน่นอน คุณได้เจอสิ่งที่ดีงามแน่นอน ตอนนี้อยู่กระบวนการ on process โอเคไหมคะ?